เกมทายชื่อซุปเปอร์ฮีโร่ ใครอ่ะ
รู้
แฟลช
เฮ้ย รู้จักได้ไงอ่ะ
แบทแมน ไอรอนแมน
ถูกต้อง
ซูเปอร์แมน
รู้ได้ไงอ่ะ
สไปเดอร์แมน
โอ้
ไม่ต้องเล่นแล้วหนูอะ
หนูเรียนต่อ
โอ้ย โอ้ย เรื่องไหน
เฮ้ย ฉันรู้
หนูรู้ หนูรู้ พลังจิต
ไม่รู้เหรอ
Doctor Strange
เออพลังจิต เอาแล้ว
Ant-Man กับกัปตันอเมริกา
ใจเย็นใจเย็นกลัวต่อไป
ทอเฮ้ยรู้จักได้ไงอ่ะ ฮัก
เออ อันนี้ตอบได้ ไม่ตาชัด
กัปตันมาเวล อ่า ชื่ออะไรวะเดี๋ยว
โอ้ทำไมต้องมาอยู่ที่คนนี้ด้วยวะ ไม่รู้อ่ะ
ฮอกกี้อาอะไรสักอย่าง
หนูอ่ะ
ไม่ไม่รู้จักเลยอ่ะ
ไม่ได้
นักธนู นักธนู
จะบ้าหรือไง
สาวสาวเลย
ไม่ได้
บอกว่า
ฮอกอายปะฮอกอาย
อะไรนะ